สวัสดีครับ เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์ตอนที่ 101 ประจำวันจันทร์ที่ 28 มีนาคม 2565 ตอนคนคนหนึ่งจะมีพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดได้สูงสุดกี่คน คุณอยู่กับผม อธิพงษ์ พัฒนเศรษฐพงศ์ครับ มีใครสงสัยเกี่ยวกับชื่อตอนบ้างครับ ก็คนหนึ่งคนก็ต้องมีพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด2คนสิ จะมีมากกว่า2คนได้ยังไงนะครับคำตอบก็คือจริงๆแล้วมีได้ครับ ถ้าทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ ปัจจุบันนี้ครับคนคนหนึ่งสามารถมีพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดได้สูงสุด3คน เป็นพ่อ1คนแล้วก็แม่2คนนะครับ1คือพ่อที่ให้สเปิร์ม2คือแม่ที่ให้ไข่ แล้ว3ล่ะคือใครนะครับ คนที่3เนี่ยก็คือแม่ที่ให้ไข่เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นไข่คนละส่วนกับแม่คนที่2ถ้าเรามองในแง่ของสารพันธุกรรมนะครับ คนคนหนึ่งจะรับสารพันธุกรรมมา3ส่วน ส่วนที่1คือสารพันธุกรรมปกติครึ่งหนึ่งจากพ่อ ส่วนที่2คือสารพันธุกรรมปกติอีกครึ่งหนึ่งจากแม่ และส่วนที่3คือสารพันธุกรรมของสิ่งที่เรียกว่าไมโตคอนเดรียนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนโรงงานสร้างพลังงานให้กับเซลล์นะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสารพันธุกรรมปกติ เซลล์เรานั้นนะมีส่วนที่เรียกว่านิวเคลียสนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่เก็บสารพันธุกรรมเอาไว้ และมีไซโตพลาสซึมนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนวุ้นที่อยู่รอบๆนิวเคลียสนะครับ แล้วก็มีเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยล้อมรอบไซโตพลาสซึมไว้อีกทีนึง ในไซโตพลาสซึมเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าไมโตคอนเดรียอยู่นะครับ ซึ่งไมโตคอนเดรียก็คือสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เข้ามาอยู่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเซลล์สิ่งมีชีวิตใหญ่เนี่ยตั้งแต่เมื่ออดีตนานมากแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงมีสารพันธุกรรมของตัวเอง แล้วก็ไม่ได้กำหนดลักษณะอะไรของบุคคลในแง่หน้าตาสีผิวความสูงหรืออะไรทำนองนั้น พันธุกรรมของไมโตคอนเดรียเนี่ยก็แค่กำหนดว่าไมโตคอนเดรียในเซลล์ของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเรามองไม่เห็น แล้วก็ปกติในไมโตคอนเดรียจะเป็นยังไงเนี่ยก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับการใช้ชีวิตนะครับ ยกเว้นแต่ว่าผู้หญิงบางคนนะครับที่ป่วยเป็นโรคที่หายากมากๆ เช่นโรคที่เรียกว่าเลซินโดรมนะครับ ซึ่งมีความผิดปกติในลักษณะทางพันธุกรรมของไมโตคอนเดรียนะครับ ทำให้ทารกที่เกิดมาเนี่ยจากผู้หญิงคนนี้กลุ่มนี้นะครับ เสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อยนะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการช่วยให้ผู้ป่วยโรคนี้ มีลูกที่แข็งแรงได้นะครับ จึงมีการพัฒนาวิธีผสมเทียมแบบ พ่อ1แม่2ขึ้นมานะครับ โดยใช้สเปิร์มจากพ่อ ไข่จากแม่ แล้วก็ไซโตพลาซึมจากไข่ของผู้บริจาคนะครับ เพื่อที่ไมโตคอนเดรียเนี่ยจะมาจากผู้บริจาคปกติ ไม่ใช่จากแม่ที่เป็นเลซินโดรม กระบวนการจริงๆเนี่ยก็ทำได้หลากหลายนะครับ โดยหลักๆก็คือทำยังไงก็ได้นะครับ ให้สารพันธุกรรมจากพ่อและแม่เนี่ย เข้าไปอยู่ในไซโตพลาซึมจากไข่ผู้บริจาคนะครับ วิธีหนึ่งก็คือผสมสเปิร์มจากพ่อกับไข่จากแม่ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอานิวเคลียสของตัวอ่อนเนี่ยไปใส่แทนที่นิวเคลียสของตัวอ่อนที่ได้รับบริจาคมา อีกวิธีหนึ่งก็คือนำนิวเคลียสจากไข่ของแม่ไปแทนที่นิวเคลียสของไข่ที่ได้จากผู้บริจาค แล้วค่อยนำสเปิร์มจากพ่อไปผสมนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยก็อยากจะใช้วิธีที่2มากกว่านะครับ เพราะว่าวิธีที่1นั้นน่ะ จะต้องมีตัวอ่อนตาย1ตัวนะครับ วิธีที่2นั้นไม่มีตัวอ่อนที่ต้องตายนะครับ แล้วก็เพราะว่าไข่ที่ได้มาจากผู้บริจาคนั้นน่ะยังไม่ได้ถูกปฏิสนธิในวิธีที่2นะครับ คนที่มีความเชื่อเรื่องการฆ่าตัวอ่อนเนี่ยก็จะไม่อยากจะใช้วิธีที่1นะ คราวนี้ตอนแรกเนี่ยผมบอกว่าอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แปลว่าถ้าไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยจะสามารถ มีได้มากกว่า3คนงั้นเหรอนะครับ คำตอบก็คือใช่ครับ เพราะว่าวิทยาการในปัจจุบันนั้นนะ สามารถแก้สารพันธุกรรมของตัวอ่อนได้แทบจะเรียกได้ว่าตามใจนะครับ คือเอาสารพันธุกรรมบางส่วนออกเอาสารพันธุกรรมบางส่วนใส่เพิ่มเข้าไปครับเปลี่ยนสีผมสีผิวเปลี่ยนระดับความสูงนะครับทำได้สารพัดเลยนะครับ ซึ่งเด็กที่ถูกออกแบบด้วยการปรับแต่งทางพันธุกรรมนั้นจะมีชื่อเรียกว่า designer baby นะครับ แต่ปัจจุบันวิธีนี้ยังเป็นปัญหาทางด้านจริยธรรมอยู่มากนะครับและยังไม่มีประเทศไหนที่อนุญาตให้ผสมสารพันธุกรรมจากพ่อแม่มากกว่า3คน ได้สูงสุดคือ3คนเท่านั้น และคนที่3เนี่ยก็ให้ได้แค่เฉพาะไซโตพลาซึมเพื่อให้ได้ไมโตคอนเดรียมานะครับ ห้ามคนที่3ให้สารพันธุกรรมในนิวเคลียสนะครับ เพราะว่าหากอนุญาตแล้วก็คงจะหยุดไม่อยู่แล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยคงปรับแต่งลูกของตัวเองสุดฤทธิ์ตามกำลังทรัพย์นะ แล้วอนาคตของมนุษยชาติจะเป็นยังไงผมก็นึกไม่ออกเลยนะครับ เคยมีหมอคนหนึ่งในจีนเนี่ยแถลงข่าวว่าได้แอบทำการตัดแต่งพันธุกรรมเพื่อให้เด็กสาวฝาแฝดที่เกิดมาเนี่ยมีภูมิต้านทานการติดเชื้อ HIV นะครับ ผลลัพธ์ก็คือโดนก่นด่าจากวงการวิทยาศาสตร์ทั่วโลกครับ แล้วก็ถูกรัฐบาลจีนเนี่ยตัดสินจำคุกไป3ปีด้วย ของอย่างเงี้ยอย่าหาทำดีกว่าครับ คุณผู้ฟังสามารถติดต่อกันได้ทาง Facebook Page เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์ครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ